โย่ฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Love Yukino นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า King the Monster หรือ เรียกเป็นชื่อแนว Anime นะครับผมก็คือเกิดใหม่ทั้งทีทำไมกลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเกม Anime นะ วันนี้เรา ก็จะมา หาอ่ามาบอกวิธีการหาของม่วงกันแล้วกันเนาะ โอเคนะผม วิธีการหาของม่วงนะครับ ของม่วงคืออะไรก็คือ นี่นะ ของพวกนี้นะครับผม เอาจริงก็อาจจะมีหลายคนแล้วที่รู้แต่คือผมมา ทำคลิป เอ่อเกี่ยวกับคนที่แบบอยากรู้ข้อมูลก่อนแล้วค่อยมาเล่นนะครับผม ก็อาจจะทำแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ ผมว่าการหาของม่วงหาจากไหนนะครับผม วิธีหานะผมก็คือกดมา นี่นะ ผจญภัยแล้วเรากดนี้นะครับผม ตรงนี้แล้วคืออันนี้ครับ อันนี้คือการหาของ ตอนแรกเราจะเปิดเป็นแค่อันนี้นะ ทุกคนควรลงมาอันนี้นะ อย่าไปมัวแต่ฟาร์มบน มันจะได้แค่ของสีฟ้า กับสีเขียวนะ ให้เราลงมานี้ ก่อนที่จะลงมาได้คือ มันจะให้เราไปตีบอสนะครับผม คือบอสตัวนี้นะ มันจะมีรูปอย่างนี้ขึ้นนะครับผม ถ้าเราตีเสร็จปุ๊บ มันจะปลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม จนถึงอันที่สามนะครับผม อันที่สามจะมีของม่วงนะครับ พวกนี้นะครับผม นี่นะ แล้วคือเวลาเราตีเรามีสิทธิ์ได้ของม่วง และไม่มีนะครับผม อ่า และของม่วงหาจากไหนได้อีกอย่างสำหรับผู้เล่นใหม่เริ่มต้นนะครับผม ได้จาก quest นะ ทำ น่าจะเป็น quest อันนี้แหละผม ผมน่าจะเคยทำมาแล้ว อ่า อ่า ไม่ใช่หรอ อะไรนะเป็นความสำเร็จ อ๋อ น่าจะรีไปแล้ว <laughs> คือ ได้จาก quest เริ่มต้นนะ quest เนี่ย น่าจะ quest เริ่มต้นแหละ คือเราสามารถทำได้ มันจะได้อยู่สองอัน คือ ดาบนะครับผม อันนี้นะ กับเกราะนะครับผม แล้วเราก็พยายามหา อ่า แนะนำนะครับ คือพยายามใส่ที่เป็นเซตเดียวกัน เช่น อันนี้ผมหาแหวนของเซต อ่า แป๊บนึงนะ นี่นะ เซตนี้ เราต้องหาแหวน อันนี้เป็นสร้อยนะ แต่เราคือพวกนี้เราไม่มีแหวนกับต่างหูเราไม่มี เรามีสร้อยแล้ว ราคาสองชิ้นนะครับ หนึ่ง ถ้าเราใส่ครบสี่ชิ้น สี่ชิ้นนะนี่ สี่ชิ้น ใช่ป่าวะ อ๋อเนี่ยสี่ชิ้นถูกแล้วครับ เมื่อศัตรูมีค่า เอช พี สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้งานเมื่อตี เซตสี่เซตนะครับ แล้วบวกเก้า คือเราต้องมีพวกนี้บวกเก้า แล้วมี ถ้าเรามีต่างหูหรืออะไรครบสี่เซต คือ อันนี้จะทำงานนะครับ แต่เราต้องบวกเก้านะ อ่า มันจะบวกนี่นะครับผมพยายามใส่ให้เป็นเซต หรือ เราไม่มีจริงๆอะ ทำไงอะ เราก็ใส่แบบนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ใส่สายผสม อ่า แต่อันนี้ผมได้อันนี้มาแล้ว เดี๋ยวผมใส่เลย นี่นะครับผม อันนี้โบนัส โบนัสการโจมตีนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้งานเมื่อตีบวกเซต เรามีทั้งสองเซตขึ้นนะ และตีบวกสาม โอเคนะ ก็เหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตตีก่อนนะ เอาบวกสามนะ อ่ะ หมด ชิบหายละ เดี๋ยวเข้าไปค่ะ อ่ะ สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับ สามารถย่อยตรงนี้ได้นะ ที่เราไม่ได้ใช้ ผมเลือก สีฟ้า ผมไม่ได้ใช้นะ ก็แยกมาทุกชิ้น โอเค เราก็จะได้ที่อัพมาแล้วนะครับผม แล้วเราก็เอามาอัพต่อเลย ยังไงล่ะ เอาอัพไว้ขึ้นบวกสามก็พอแล้ว เอาขึ้นบวกสี่แล้ว อัพหนึ่งนะ เราเอาแค่ขึ้นบวกสามพอแล้ว ผมจะไม่ได้อัพเกินต่อนะ เอาอันนี้บวกสามนะ อันนี้บวกสาม สาม อันนี้เป็นเซตกล้าหาญนะครับผม แล้วต่างหูกล้าหาญ แล้วขาดกางเกงกล้าหาญนะครับผม กางเกงกล้าหาญเรามีไหมนะ เราไม่มีแล้ว มีต่างหูแทนเนาะ อันนี้เราใส่ไปก่อนก็ได้ เราพยายามใส่เซตเดียวกันนะ เพื่อให้มันบวกบัฟนะ อันนี้ อันนี้เป็นตัวที่ผมเพิ่งสุ่มไปนะ ได้ตัวนี้ครับ ตัวการันตี หมด หมดไปเยอะอยู่ นี่หายหมดเลย เดี๋ยวมีท้ายคลิปนะ ตอนที่ผมสุ่มได้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปค่อยดูนะ เดี๋ยว สุ่มไปสุ่มหมดเลย เดี๋ยวผมต้องพยายามดองใหม่นะ โอเค เราก็มาบอกวิธีการลงเลยนะ ลงเอาของไปแล้วแต่ฟรีการีนะ เผื่อมีตัวทอง ตัวทอง มันจะเป็นตัว ใช้ต้องใช้นะสิบห้าอันนะครับผม คือไอตัวนั้นอ่ะมันจะบวก ของอัตราการได้ของเยอะมาก คือมันจะมีของเยอะอะ แล้วก็ถ้าเจอคือเราควรตีก่อนเลย มันจะมีเวลาจำกัดนะ สักสิบนาทีหรือสิบห้านาที แล้วมันจะหายนะ เราต้องควรระวัง ถ้าเราเจอแล้ว ถ้าเราตีไหวเราตีเลยนะครับผม เพื่อได้ของ โอเค เซตผมจัดตอนนี้เป็นประมาณนี้นะ เป็นประมาณนี้ มี combo สามนะ เป็น combo ของ อ่า มันชื่ออะไรนะ ก๊อปตะวะ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราตีเลยเนาะ โอเค ผม set auto ไว้นะ ให้ตัวนี้เปิดก่อนเพื่อเป็น combo นะ โอเค ตัวนี้ อ่ะ จบแล้ว <laughs> ริมูรุตีจบแล้ว นี่ครับผม อันนี้ก็ถือว่าดวงดีนะ คือตีปุ๊บ drop เลย คือ ดาบกล้าหาญนะครับผม เราก็พยายามลงลงเรื่อยๆ จน ของเรา full และเราลงค่อยลงก็อย่าไปลงสีส้ม แล้วเราก็พยายามของของสีส้มเรื่อยๆ จนได้สีแดงนะครับผม อันนี้ก็ เนี่ยครับผม การหาของก็ประมาณนี้นะครับ หาของสีม่วงหรืออะไรนะครับผม เดี๋ยวผมถ้าผมลงสีม่วงได้ไอ้สีส้มได้แล้ว หรือสีแดงได้แล้ว เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกต่อนะ ว่า <laughs> ความยากมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาลงเรื่อยๆ บอกเรื่อยๆ ข้อมูลผมพยายามหามาเรื่อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปเลยกับการสุ่มนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็ มาถึงช่วงสุ่มกันแล้ว ผมก็ดองมาแล้วที่สุ่มนะ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมตัดไว้ท้ายคลิปดีกว่า โอเค ตอนนี้มีอยู่สามสิบ สุ่มสักสามรอบ ไม่รู้จะ เกลือไปนะ แต่ผมว่าเกลือ โอเค สุ่มไปเลยสิบรอบที่เผลอ กลับไป แม้สีทองไม่ออกแต่ขอสีม่วงอ่ะ โอเค ก็สีม่วงตามที่พูด <laughs> อ้า โอ้ยมันไม่ใช่ตัวใหม่ด้วย เศร้า ไปอีกสิบรอบ <laughs> สีม่วงสองรอบติด โอ้พระเจ้า ไม่กล้าเลยกัน โอ้ ได้ตัวใหม่ ไซกะ โอเค โอ้ ได้ตัวใหม่มาก็ดีอยู่นะ ตัวใหม่ก็จะซ้ำ โอ้โห สี่ตัวเลยนะ ไป ครั้งสุดท้าย รี รีดวง รีดวง โอ้โห สีทองไม่ออกเลย สวยงาม สีทองไม่ออกเลย โอเค งั้นขออนุญาต ไปฟาร์มต่อก่อน เดี๋ยว อีกประมาณ อ่า ตอนนี้ อืม ถ้ามีหกพันนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตัวการันตีเป็นตัวอะไร โอเคนะ โอเคนะผม ผมก็ได้ไปฟาร์มมาแล้วครับผม สี่พันนะ แล้วก็มีอีกแปดนะ เรามาดูกันดีกว่า ตัวการันตีจะเป็นตัวอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเดินกันก่อนเลย สิบครั้งแรก จัดไป โอ้โห เอออยากจะร้องไห้ ข้าวเลยกันเนาะ โอ้ โอเค เอาไปปั้น อ่า เดี๋ยวสักครู่ ขอแลกก่อน ขอมาแลกก่อน เอาน้ำพื้นฐาน โอเค อืม เดี๋ยวขอแลกรวดเร็วดีกว่าตอนหนึ่ง สุ่มต่อแล้วกัน ชุบ สีทอง สีทอง โอ้ คือ การันตีจริงๆนะครับ เรทออกยากเกิน เอาไปทำไมไม่ได้ใช้ อืม ไม่มีแล้ว หมด โอเค เดี๋ยว มาแลกขาดอีกเออเออเอามาพื้นฐาน ขาดอยู่กี่ใบนะ ใบเดียวปะ โอเค แล้วก็ มา ตัวการันตีเรา จัดไป ตัวการันตี ตัวอะไร โอ้ no โอเค ตัวนี้ช่างแม่ง ผมได้ตัวนี้ ดีใจพอละ เอาตัวนี้ช่างแม่งไปเลย เอาตัวนี้ โอเค ก็ จบคลิปเลยกัน เจ็บ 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 เจ็บเหมือนกัน ฝากความละฟาร์มได้สี่พันนี่ก็เจ็บนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ ไงก็ช่วยกันกดซับ กันด้วย หรือกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ หาข้อมูลมาบอกต่อกันต่อนะ โอเค แล้วก็ได้มีกำลังใจในการเกลือ <laughs> มาโชว์เกลือให้ทุกคนดูนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย